มามามา มามามา ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไม่ปล่อยเลยอ่ะ ข้าวสวยชอบ ดูดูดูข้าวสวยยืนยาวยาว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ พิการ พิการแล้ว ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อ้าว เอาไปเลย อือหือ เข้าตัง สัตว์แล้ว เข้าตังสัตว์แล้ว ตัวอะไรอ่ะ มาเลย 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 ลองเดี๋ยวให้ ให้เขาเดินก่อน <laughs> เท้าเป็นช้อนเนี่ยนะ เดี๋ยวให้เขาเดินก่อน กระดิก กระดิก ยัง ยังไม่ได้กระดิกเลย เดี๋ยวขอกระดิกก่อน พัง พัง ไม่ทันเล่น พัง <laughs> พัง ดูมิวน้อย อื้อหือ สีดำจริง พัง พัง ข้าวฟ่างมานี่ ข้าวฟ่าง เขาเล่นกันอยู่นี่ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ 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 เอาสิ เอาสิ